กางเกงตัวนี้เป็นกางเกงจีบทวิตด้านหน้า แต่ลูกค้าต้องการที่จะให้เก็บต้นขาให้เหลือ ยี่สิบหก นิ้วเนาะ ลูกค้าส่งมานานแล้วนะ ครึ่งปีแล้วมั้ง เพิ่งจะทำให้เขานะ มันเป็นผ้าบางนิ่มๆอะไม่ค่อยชอบทำ ทีนี้เราก็มาเช็คดูนะคะว่าขาทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ ตัวนี้พี่นานเลาะออกแล้ว แต่จะมาทำให้เพื่อนๆดูก็เลยจับเข้าไปใหม่แบบนี้นะคะ เนี่ยเขามีจีบทวิตเนี่ยเราเก็บเล็กเท่าไหร่เขาก็จะแตกออกอยู่ดีเนาะ เก็บได้พอประมาณตัวนี้ทั้งหมดมัน สิบห้า นิ้วนะคะ สิบห้า นิ้วต้นขา สิบห้า นิ้วรวมกันรอบตัวก็ประมาณ สามสิบ นิ้ว ลูกค้าต้องการเก็บให้ได้ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ เราก็ลบไปเลยจาก สิบห้า นิ้วนะลบเข้าไปนะ ว่าต้องเก็บเท่าไหร่ เราก็จะเก็บเข้าไปประมาณ สอง นิ้วนะคะ ให้เหลือประมาณ มันไม่ได้ ยี่สิบหก เราก็ให้เล็กลงตามส่วนเนาะ อาจจะได้ ยี่สิบแปด อะไรประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะจับชิ้นหน้านะคะ แบบนี้เราจะแต่งชิ้นชิ้นหน้าชิ้นหลังเราไม่แต่งเพราะว่า เอ่อ กางเกงตัวนี้ต้นขาใหญ่เฉพาะชิ้นหน้า เพราะว่ามีจีบทวิต เขาก็จะเพิ่มเนื้อผ้าออกไปเนาะ มันก็จะแตกออกไปเรื่อยๆ แยกออกไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ ถ้ามีจีบหน้าเนี่ยยังไงต้นขาใหญ่แน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาเผื่อผ้าไอ้ตรงจีบน่ะเอาไว้แล้วไง ทีนี้เขาก็จะมาใหญ่ตามตัวไล่ลงมาจนถึงปลายขา เราก็จับริมผ้านะคะ ที่เราเลาะออกนั่นนะให้เท่ากันเสมอกันเป๊ะๆเลย แล้วเราก็กัดเข็มหมุดไว้คร่าวๆ เพราะว่าผ้าเนี่ยเป็นผ้าไหมซิ้วหรืออะไรสักอย่างไม่รู้ดิ้นนะ ลื่นแล้วก็ดิ้นหนีเราเนี่ย ทำค่อนข้างยาก จากนั้นเราก็เอาไม้บรรทัดโค้งที่เรามีอยู่นั่นแหละ โค้งนอกหรือโค้งในเราก็ใช้ได้หมดนะคะ ขีดคร่าวๆ ตรงส่วนเป้าลงมาที่ต้นขา โดยประมาณ แล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดตรง ตีลงมาเลยนะคะ ความใหญ่เท่าด้านบนเนาะ สมมติด้านบนสองนิ้วเราก็ตีเข้ามาสองนิ้วเท่ากันตลอดเลย ถ้าหนึ่งนิ้วก็หนึ่งนิ้วอะไรประมาณนี้ไล่คำนวณง่ายๆ จากนั้นเราตัดออกเผื่อเย็บประมาณหนึ่งเซน เราตัดตรงก็เหมือนไม่ตรงอะนะผ้าแบบนี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดมือใหม่ก็คือต้องอบังคับกรรไกรให้ได้ ให้ตัดเป็นเส้นแบบเส้นเดียวกันเลย อย่าให้เป็นแบบว่าหยักๆ เสร็จแล้วเราไปโค้งนะคะ ต่างคนต่างโค้ง แล้วก็รีดให้เรียบร้อย ให้ได้โค้งเนี่ยยืดออกไปนะคะ ทีนี้ชิ้นหลังเนี่ย อ่าเรายังไม่ได้เลาะเราก็จะเลาะเนาะซื้อที่เลาะมาใหม่จากตลาดนัด อันใหญ่ดีจับถนัดมือก็เลาะออกโดยประมาณให้เราทำงานได้ถนัดมือเนี่ยถ้าเราเลาะนิดเดียวเนี่ยบางทีมัน มันทำยาก ถ้าเราเลาะกว้างๆแล้วเดี๋ยวเราเย็บคืนให้ลูกค้าไปอย่างเงี้ยมันง่ายนะคะ จะไปเลาะแบบรูนิดเดียวแผลนิดเดียวอย่างเงี้ยมันทำงานยากอะเลาะใหญ่ๆเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ทีนี้ก็จับตะเข็บ ชิ้นหลังและชิ้นหน้าเนี่ยมาประกบกันแบบนี้แล้วเราก็เช็คนะคะเริ่มเช็คจากปลายขากางเกงขึ้นมานะคะตรงเป้าเนี่ยเขาจะเหลื่อมล้ำกันเท่าไหร่ก็ปล่อยเขานะคะเดี๋ยวเรามาแต่งใหม่ แต่ปลายขาเนี่ยต้องเท่ากันนะคะถ้าไม่เท่าเนี่ยขากางเกงบิดนะเวลาเราเย็บไปเสร็จแล้วเนี่ย แล้วลูกค้าใส่เนี่ย ตะเข็บจะบิดขากางเกงจะบิดเลยแหละ ปล่อยได้พอประมาณนะคะผ้าบางอ่ะไม่ต้องถี่มากถ้าถี่มากเดี๋ยวมันล้างตึง เข็มก็ใช้เบอร์เล็กๆนะคะเบอร์เก้าอะไรก็ได้ ผ้าแบบนี้ถ้าเข็มไม่คมนี่ผ้าจะวิ่งนะ ต้องให้เข็มคมๆนะคะเข็มใหม่ถ้าผ้าวิ่งอ่ะ ก็เปลี่ยนเข็มไปเลย เย็บลงมาเนี่ยเช็คให้ปลายขาเท่ากัน เนี่ยนะคะเริ่มอีกข้างหนึ่งก็เริ่มจากปลายขาขึ้นมาแบบนี้ ถ้าหากว่าปลายขาไม่เท่ากันเนี่ยบิดแน่นอนนะขากางเกงเนี่ย จะเริ่มจากด้านข้างหรือว่าด้านตะเข็บใต้ขาก็เหมือนกันนะเริ่มจากปลายขานะคะ จับตะเข็บริมโค้งให้เท่ากันแล้วเราเย็บหนึ่งเซนเราก็เย็บหนึ่งเซนตลอดเลยไม่ต้องกลัดนะรีดแบะให้เรียบร้อยนะคะเนี่ยแล้วเราก็มาเช็คปลายขา ว่าสองข้างเท่ากันไหมสองข้างเท่ากันโอเคเราก็มาเข้าเป้านะคะ มาแต่งรอบเป้าใหม่ จับขากางเกงข้างหนึ่งยัดเข้าไปข้างหนึ่งให้ตะเข็บเหลือ ข้างเดียวนะคะมันจะได้ง่าย จับตะเข็บใต้ขาที่เรารีดแบะมาเมื่อกี้เนี่ย ให้ตรงกันกัดเข็มหมุดไว้ ตอนแรกเดิมเนี่ยเขาจะโค้งรวมกันมานะแต่พี่พี่นาจับแยกให้เป็นตะเข็บแบะนะคะ ถ้าเราไม่จับขายัดไปข้างหนึ่งอะเราจะแต่งตะเข็บยากทำไม่ได้เลยเราก็จับยัดเข้าไปข้างหนึ่งให้เหลือข้างเดียวแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะแต่งเป้าใหม่ เพราะว่าตอนนี้ชิ้นหน้าเนี่ย เขาจะสูงกว่าชิ้นหลังไง มันไม่ใช่สัดส่วนของกางเกงนะคะเนี่ยเราก็แต่งคร่าวๆให้โค้งคร่าวๆดูประมาณนี้ก่อน ให้เขา balance กันอะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้โค้งที่เรามีอยู่ปากนกแก้วอะไรที่เรามีอยู่นั่นแหละนะมาโค้งแต่งนะคะ ค่อยๆเชื่อมเส้นแล้วก็ ขีดเลย พอขีดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เย็บตามรอยขีดที่เราขีดได้เลยนะ เย็บตะเข็บเป้าสองรอบนะคะ แล้วเราก็ เย็บให้ไปเชื่อมต่อกันกับตะเข็บเดิมนะคะ จากนั้นเราก็มาเจียนออกส่วนเกินเนาะ ให้เหลือเย็บประมาณหนึ่งตีนผี เพราะว่าเป้าเนี่ยเขาไม่เขาโค้งรวมไง เราก็โค้งรวมเหมือนเขาเหมือนเดิมนะ เสร็จแล้วก็ไปโค้งให้เรียบร้อยนะคะ โค้งเรียบร้อยเสร็จมาแล้วทีนี้เราก็มาเช็คดูซิต้นขาที่เราเก็บเนี่ยได้ยี่สิบหกไหมเนาะ ถ้าหากว่าจีบเขาแตกแบบนี้มันก็ไม่ได้หรอกยี่สิบหกเนาะ มันก็เกินไปอีกนะ แต่ถ้าเราจับเป็นทวิตจีบของเขาเนี่ยให้ปกติปกติแล้วก็วัดแบบนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณยี่สิบห้าครึ่งนะ ยี่สิบหกนั่นแหละ ถ้าเราดึงนะ แต่พี่นาดึงไม่ดีก็เหมือนได้ยี่สิบห้าครึ่งนะ ตรงปลายขาแล้วก็สอยกลับคืนเหมือนเดิมนะคะ สองข้างก็เหมือนกันแบบนี้ นี่วิธีการลดต้นขาลองทำกันดูจ้าเพื่อนๆมีเท่านี้แหละค่ะ